ไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนนุบนิบมากนะ มาคุยกันจ้อจี้สี่สาวนะคะ อยู่ใน YouTube ก่อนที่จะเข้าดาวค่ะ ปล่อย MV ออกมานะคะ ต้องบอกว่าดูลูกสาวสิคะน่ารักน่าเอ็นดูมากเกาะอกแบบนี้ผมสไตล์นี้นะคะ มีม้วนๆหน่อยๆ แล้วก็ผมสีแดงเพลิงแบบนี้ก็คือลูกสาวอินเตอร์แม่นแล้วละจ้ะน่ารักมากสองมือก็เต็มไปด้วยแหวนจากบูการีนะคะ หนูก็รวยสุดนะ ใครๆก็รู้ค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้ถูกใจแม่ๆมากนะคะ แล้วก็ตอนที่สี่สาวนั่งคุยอยู่นี้ค่ะ ยิ่งโหมให้เราแบบว่าตื่นเต้นหนักมากนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าลุคดีสุดๆกันไปเลยค่ะ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เข้าไปดูค่ะนับถอยหลังโอ้ยแม่แอดผิดๆถูกๆแล้ววันนี้คือแบบตื่นเต้นมากจริงๆค่ะ ก็คือภาพที่ตั้งเอาไว้ค่ะ แค่เห็นภาพแค่นี้ก็ใจละลายค่ะ มันละลายลงไปแล้ว เพราะว่า lalisa เป็น center ด้วยค่ะสำหรับภาพที่ตอนนี้เขาค้างไว้เป็นปกนะสำหรับนี่แหละ MV ที่กำลังจะปล่อยออกมานะคะ ต้องบอกว่าการจัดการรูปร่างนะคะ ดีมากค่ะทรวดทรงองค์เอวนะคะ แน่นอนว่าไม่เคย drop ไม่เคยหายสมกับเป็น Queen of Dance ตัวจริงมากๆเลยทีเดียวนะคะอ่ะตอนนี้ดูแอดอยู่หรือเปล่าหรือหลายคนบอกแอดก็ต้องไปดูสี่สาวสี่อยู่ใน YouTube นะคะ นั่นแหละว่าแล้วก็ดูกันไปเพลินๆนะคะ วันนี้ใครมีงานมีการนี่แอดว่าคงไม่ได้ทำกันแล้วนะ จิตใจมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะคะอ่ะประมาณนี้ค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกแค่ไม่ถึง 10 นาทีแล้วนะคะโฮ้ย MV ที่ทุนสูงที่สุด เท่าที่ประวัติศาสตร์ YG เคยทำแหน่ขอดูหน่อยสิ จัดหนักๆให้ดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงนะ อย่าให้ผิดหวังนะคะทุกคนหลังจากที่การประท้วงขอดูยอดซื้อบั้มของน้องลิสเนี่ยก็ยังไม่เคยประสบความสำเร็จสักทีเนาะซึ่งสาวๆก็เมาส์มอยกันหลายเรื่องนะคะ น้องลิสมีการแบบว่าทำผมท่าเลิศเชิดให้ดูด้วย แต่ว่าสะบัดผิดท่าไปหน่อย ขอสั่งคัดตัวเองได้ด้วยนะคะ แล้วก็สะบัดใหม่สวยๆ โปรยเสน่ห์มากๆเลย แล้วก็มีการเล่นเกมกันอยู่ด้วยนะคะ เลือกตัวเลขจากกล่องปริศนาค่ะน้องลิสก็บอกว่าเรามี4คนก็ต้องเลือกเลข4สิจานะคะ แล้วก็มีมุมคุยนุบนิบมุ้งมิ้งอะไรกินเยอะแยะมากมาย แอดก็ต้องเปิดแปลซับเป็นภาษาอังกฤษเอาเหมือนกันนะคะทุกคน รู้แต่น่ารักหัวใจ GY อ่านไปก็แปลไม่ค่อยทันเพราะว่านั่งจ้องสี่สาวซ้ำมากกว่านะคะอ่ะเรื่องจริงแล้วค่ะ เรากำลังจะได้ฟังเพลงของแม่ค้าแล้วแม่ค้ากลับมาร้องเพลงแล้ว ทุกคนไม่ได้เป็นแค่ฝันไปนะคะ รอกันมานานหลายปีดีดักเหลือเกินค่ะอ่ะวันนี้ Apinews ไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ อัปเดตกันไป ตื่นเต้นที่สุดแล้ววันนี้ สวัสดีค่ะ